ปัจจุบันปัญหาการติดเชื้อ HIV หรือเอดส์ได้ถูกหยิบยกมาพูดถึงในวงสังคมไทยน้อยลงอย่างมาก แม้อัตราการติดเชื้อรายใหม่จะลดลง แต่ก็ยังคงมีตัวเลขที่สูงอย่างน่าวิตก และมีอัตราที่สูงขึ้นในประชากรบางกลุ่ม อีกทั้งอายุเฉลี่ยของผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็ลดลงจากอดีต ทั้งนี้ยังคงเป็นผลมาจากการมีเพศสัมพันธ์โดยปราศจากการป้องกัน เมื่อวันที่ 11 ถึง 15 กรกฎาคม 2554 จึงได้มีการจัดเวทีนำเสนอผลงาน โครงการป้องกันการติดเชื้อ HIV โดยส่งเสริมการบูรณาการและสร้างเครือข่ายการเข้าถึงบริการของกลุ่มชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชาย โดยสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยและองค์กรภาคี
ถ้าพูดถึงงานของฟ้าสีรุ้งเนี่ยครับผ่านพันธกิจวิสัยทัศน์เนี่ยจะต้องบอกว่าฟ้าสีรุ้งทำเรื่องของคุณภาพชีวิตที่ดีของบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศครับก็จะมีคำสองคำที่ต้องขยายก็คือคำว่าความหลากหลายทางเพศเนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงเกย์กระเทยเท่านั้นแต่จริงๆเราทำเรื่องของเพศในโลกนี้ทั้งหมดเนี่ยฮะแล้วก็คำว่าคุณภาพชีวิตเนี่ยคิดว่าแบ่งออกเป็น4ด้านนะครับอันแรกเป็นเรื่องของสุขภาพอันที่2เป็นเรื่องสิทธิและกฎหมายอันที่3เป็นเรื่องความภาคภูมิใจในตัวเองและภาพลักษณ์ที่ดีต่อสังคมอันที่4เป็นเรื่องของชุมชน ความหลากหลายทางเพศที่เข้มแข็งนะฮะซึ่งเป็นพันธกิจและวิสัยทัศน์ที่ฟ้าสีรุ้งทำงานแต่ถ้าถามว่าตอนนี้บริหารงาน หลักๆให้กับประเทศนี้คือเรื่องอะไรก็คือเรื่องลดอัตราการติดเชื้อ HIV รายใหม่ในกลุ่ม MSM หรือกลุ่มชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชายซึ่งจะครอบคลุมทั้งชายรักชายชายรักสองเพศ สาวประเภท2แล้วก็ทั้งที่เป็นพนักงานบริการด้วยนะครับ
กิจกรรมดังกล่าวได้กำหนดวิสัยทัศน์ 5 ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2554 ถึง 2559 ไว้ด้วยแนวทาง 3 ศูนย์ ที่เรียกว่า Getting to Zero ศูนย์แรกคือการลดการติดเชื้อรายใหม่ ศูนย์ที่ 2 คือการลดการตายจากเอดส์เป็นศูนย์ และสุดท้ายคือการไม่มีการตีตราและเลือกปฏิบัติต่อผู้ติดเชื้อเอดส์
ถ้าเราไม่ทำอะไรเราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ การติดเชื้อรายใหม่ในปี 59 เนี่ยมันจะประมาณ 7,000 กว่าคน ซึ่งถ้าทั้ง 5 ปีเนี่ยถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันก็จะมี คาดประมาณว่าน่าจะมีการติดเชื้อรายใหม่สักประมาณ 40,000 กว่าคน
ข้อมูลดังกล่าวข้างต้นทำให้เราต้องตระหนักว่าถึงเวลาแล้วที่ทุกภาคส่วนจะต้องกลับมาแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังอีกครั้ง